To gate number 52. Thank you.
สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าก็จะพามาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในตลาดสินทรัพย์ของแอป ZIPMEX นะคะ เริ่มต้นกันที่ราคาเหรียญบิตคอยน์นะคะ 1,711,450.50 บาท ZipMex Token 69.16 บาท ราคาก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ Bitcoin Cash 15,494.91 บาท
โปรดทราบครับนี่คือประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียครับเที่ยวบินที่ FD 3425 FD 3425 ซึ่งจะเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนครับณประตูทางออกหมายเลข 52 ทางออกขึ้นเครื่องหมายเลข 52 โดยด่วนขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, this is final call of Air Asia Flight FD 3425 to Chiang Mai International Airport.
Ethereum 52,759.71
Would all remaining passengers proceed to board of gate number 52 immediately.
Ripple 17.15
Thank you.
Litecoin 5,704.44 Tether USD 31.55 Gold 1,771 C8 Plus 32.89 USD Coin 32.10 Chainlink 845.55 OmiseGO 165.76 Swipe 94.03 Maker 62 โอ้ขออภัยค่ะ Maker 62,112.79 Enjin 71.18 หยวนไฟแนนซ์ 1,036,482.75 บาท
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ นี่คือประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ FD 3027 FD 3027 จะออกเดินทางสู่ท่าอากาศ
โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ